สว่าน Makita นะคะ ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดสุรินทร์อาการมอเตอร์มีกลิ่นไหม้ควันออก ซึ่งเราก็ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะพบว่ามอเตอร์มันไหม้จริงๆค่ะ นี่นะอาการมอเตอร์ไหม้ของสว่าน Makita วันนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมอเตอร์กัน ซึ่งสว่านที่ใช้วันนี้ขอใช้เป็น DCA นะคะ ตัวมันเล็กน่าใช้ก็เลยอยากใช้นะ แบตเตอรี่ให้มา2ก้อนในกล่องแบบนี้พร้อมแท่นชาร์จ ประกันศูนย์นานถึง1ปี มาเริ่มแกะกันเลย หัวจับดอกก็จับง่าย หมุนแล้วก็ ล็อกได้เลย หมุนล็อกได้เลย ขันน็อตก็ปรับไม่ต้องแรง สปริงตัวนี้ก็ระวังหายแล้วกัน แกะดีๆระวังระวังหาย เพื่อนเดี๋ยวเราเช็ค ปัดไปเลยนะคะ เป็นของแท้ Makita มอเตอร์แท้ Makita แกะออกมาจ้ะ ตัวนี้อาจจะต้องมีการบัดกรีด้วยเนาะ ใช้เป็นหัวแรงไร้สาย ใช้งานง่าย 1 2 3 สีแดงคือเบอร์แรงสุด
และขั้นตอนนี้เราก็บัดกรีลงไปเลยค่ะ ซึ่งตัวมอเตอร์มันก็จะมี mark อยู่นะคะว่าสายสีแดงใส่ฝั่งไหน และเราใส่จาระบีที่เฟืองให้ลูกค้าด้วยค่ะ ฝาปิดเฟืองสีขาวตัวนี้ต้องเอามาใส่เข้าที่ตัวมอเตอร์ มีน็อตยึด2ตัวค่ะ ขันยึดให้แน่น ประกอบชุดเกียร์พร้อมหัวลงไปที่ตัวมอเตอร์ได้เลยค่ะ ใส่ปุ่มปรับเบอร์1เบอร์2ซึ่งตรงนี้สปริงต้องระวังอย่าให้มันกระเด็นหาย ถ้าใส่ลงร่องแล้วมันจะปรับเบอร์1เบอร์2ได้ง่าย จะไม่ฝืด
ยางรองมอเตอร์ตรงนี้เราก็ต้องใส่ด้วยนะคะ
งัดตัวมอเตอร์ขึ้นมาค่ะ แล้วสวมลงไป เสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาครอบ body ค่ะ จากนั้นทำการยึดน็อตได้เลย
เสร็จแล้วเราก็ใส่น็อต น็อตก็ดูดีๆว่ามันเท่ากันไหมนะ อันเนี้ยน็อตเท่ากันทุกตัวก็ใส่ได้เลยจ้ะ ขันน็อตใช้เบอร์1มีระบบฟรีให้ ฟรีให้นะคะ หัวน็อตจะได้ไม่หลุด โอเค เบอร์1เบอร์2สว่านใช้วันนี้ก็เป็น DCA แบตของร้านเดี๋ยวจะลืมใส่ไปให้ลูกค้า แพ็คส่ง อะไรใส่กล่องไว้ค่ะ คือลูกค้า